สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะของเราเซตดวงใจเทวพรหม
ใช
ใช่
ปีนี้
่
ค่ะ
มาในคอนเซปต์อะไรยังไงบ้างครบรอบ54ปีของช่องสาม
เป็น Three Miracle ค่ะ พวกเราก็เป็นแก๊งห้าสาวเทวพรหมค่ะ
อืม
ก็โชว์เสร็จไปแล้ว
ใช่
เป็นโชว์ที่ดุกดิกมากหัวใจดุกดิก
อืม อืมอืม
ใช่
นี่ยังไงบ้างแต่ละคนตื่นเต้นกันขนาดไหนบ้างเริ่มที่จีน่าก่อน
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่พวกเราได้ขึ้นคอนไม่ใช่คอนเสิร์ตงานบอลช่องสามเนาะก็เป็นแบบว่าธีมแบบน่ารักน่ารักสดใสแบบว่า
อืม อืม
gen ใหม่ของเรา
ใช่แล้วพวกเราก็ได้โชว์กันเต็มๆไปแบบ1 2 3 3 4ท่อนฮุกเนาะก็เป็นหนึ่งเพลงที่แบบพวกเราแบบก็ซ้อมกันก่อนล่วงหน้าประมาณ2-3
ใช่
อืม
วันแล้ว
ใช่ใช่
อืมของยาดาเป็นยังไงบ้างของเราความรู้สึก
ของหนูคือตอนแรกเนี่ยวันซ้อมอะค่ะ คืออากาศมันจะแบบว่าไม่ได้ขนาดนี้แต่พอวันนี้แบบแดดแบบเปรี้ยงมาก
อืม
แต่พอเจอแฟนคลับทุกๆคนเขาแบบส่งกำลังใจมาให้เราก็รู้สึกหายเหนื่อยค่ะ แล้วก็มีแรงเต้นเลย
อืมอืม ของมินบ้างความรู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็ ตื่นเต้นเหมือนทุกคนค่ะ แล้วก็ค่อนข้างกดดัน เพราะว่าเพลงที่เราเต้นมันแบบเป็นเพลงที่แบบเร็วมากรีมิกเร็วมากก็สนุกสนานค่ะทำออกมาแล้วก็รู้สึกว่าให้คนดูได้สนุกไปกับพวกเราแล้วก็แบบ
อืม
happy แล้ว
อืมอ่ะพีพี
หนูก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะแบบตอนแรกแบบโหอากาศแบบแรงมากแต่ว่าเห็นว่าแบบแฟนๆช่องสามทุกคนนั่งรอดูโชว์พวกเราอยู่ทุกคนรวมถึงพี่ๆช่องสามทุกท่านแบบแฟนๆช่องสามน่ารักมากเห็นก็อย่างที่ญดาบอกเลยก็คือมีกำลังใจในการเต้นมากขึ้น
อืมแดดเป็นยังไงเป็นอุปสรรคต่อพวกเราทั้งห้าคนไหมหรือว่ายังไง
จริง ๆ ตอนแรกมันก็เป็นอุปสรรคนะ
ไม่เอาเหรอ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า
ไม่ได้เตรียมกันมา
<laughs> พอเหมือนเห็นทุกคนที่แบบแฟนๆที่มาหาพวกเราไม่ว่าจะเป็นคือทุกๆคนที่เป็นนักแสดงเนี่ยเราเห็นว่าเขาสู้เราก็เลยพร้อมจะสู้ไปกับทุกคนค่ะ
ใช่
เพราะว่าเอาจริงๆ พวกเขาก็มารอพวกเรากันตั้งแต่แบบโหตั้งแต่บ่ายโมงเนาะซึ่งข้างนอกก็คือไม่มีร่มไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบทุกคนสู้มากพวกเราก็เลยแบบอยากจะเต้นออกมาให้ทุกคนได้มีความสุขค่ะ
อืมอ่ะแต่ละคนอยู่ใต้ชายคาช่องสามความรู้สึกเป็นยังไงครับเพราะบางคนก็คือเติบโตมาจากช่องสามเลยเอออ่าไล่มาจากด้านนู้นก่อนนะ
ค่ะ ก็จีน่าจริงๆ ปีนี้เป็นปีที่ 6 ค่ะ ที่อยู่กับทางช่อง 3 มา ก็เรียกได้ว่าเติบโตมาจากบ้านช่อง 3 100%ค่ะ
อืมความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเหมือนช่องสามให้อะไรกับหลายๆอย่างเหมือนกัน
ก็ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านจริงๆค่ะ ที่แบบว่าให้ความเอ็นดูพวกเราทั้งหมดเลยรวมถึงจีน่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจีน่าได้รับโอกาสจากทางช่อง 3 เนี่ยเรียกว่าแทบ 100%เลย
อืม
ก็คือเติบโตที่นี่แบบให้แบบ feel ทำมาหากินเรา
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะของเรา
หนูดีใจมากค่ะ คือก็เป็นปีที่2ค่ะที่อยู่ในครอบครัวช่อง3แล้วก็รู้สึกว่าการอยู่ร่วมกันในครั้งเนี้ยคือเป็นความรู้สึกที่อบอุ่น เหมือนคนในครอบครัวจริงๆ เหมือนเราอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่มีแบบพี่น้องแบบเยอะมากๆ บ้านหลังใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ
อืมอ่ะ
ค่ะก็ของอุ้มมาอยู่มาจะ10 ปีได้แล้วค่ะเกือบเกือบแล้ว แต่ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าอบอุ่น แล้วก็ครอบครัวหลังนี้เป็นอะไรที่เขาแบบให้ความรักให้ทุกๆอย่างกับเรา แล้วก็ขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ทั้งแฟนๆทุกคนที่แบบติดตามพวกเราให้โอกาสพวกเราได้มายืนณจุดนี้ด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ ก็เหมือนกันค่ะอย่างที่น้ คนบอกคือเหมือนเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆทั้งช่อง3แล้วก็แฟนๆช่อง3ทุกคนที่แบบให้โอกาสแล้วก็ได้เติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปกับทุกคน
ค่ะส่วนหนูก็ดีใจแล้วก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องสามทุกท่านพี่ๆทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสพวกหนูได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้แสดงผลงานให้แฟนๆช่องสามได้เห็นกัน ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวช่องสาม
จบจากโชว์เราแต่ละคนเชียร์สีไหนเป็นพิเศษไหมเอ่ย
สีพีชอยู่แล้ว
สีพีชค่ะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าเหมือนกันค่ะ
อ่ะเสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวไปเป็นสแตนเชียร์ไปดูนะเชียร์กัน
ใช่ ค่ะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ขึ้นไปบนสแตนไปหาพี่แฟนคลับแล้วก็ไปเชียร์การแสดงต่อๆไป แล้วก็ทีมนักฟุตบอลของพวกเรา
ใช่ค่ะ
อ่ะท้ายที่สุดให้ทั้ง 5 คนฝากผลงานหน่อยว่าแต่ละคนในปีนี้จะได้ชมอะไรยังไงกันบ้างอ่ะ
ค่ะก็สำหรับจีน่านะคะ ตอนนี้ละคร on air อยู่ค่ะลออจันทร์นะคะเป็นเรื่องแรกกับทางช่อง3นะคะ ก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะเวลา 2 ทุ่ม 20 ตอนนี้ on air อยู่ค่ะฝากด้วยค่ะ
ค่ะของหนูก็เรียงถัดมาเลยค่ะกับขวัญฤทัยนะคะ ยังไงฝากด้วย 12 เมษายนนี้นะคะ เล่นน้ำกันเสร็จแล้วก็กลับมาดูละครด้วยนะคะตอนแรกค่ะ
ก็สำหรับอุ้มนะคะก็มีเนี่ยเรียงมาเลยค่ะ ใจพิสุทธิ์ค่ะเป็นเรื่องที่ 3 นะคะ ต่อจากขวัญฤทัยค่ะ
ค่ะแล้วก็ของมิ้นตอนดูดับสอนค่ะ
ส่วนของพีพีก็ตอนพรชีวันค่ะ เป็นเรื่องที่รวมนักแสดงทุกท่านในทุกตอนมาอยู่ที่ตอนหนูก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ insert นิดนึง insert นิดนึงนะ อ่ะตรงกลางหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ